เฮ้ยคืนวันที่3แล้วไปดูเด็กคนนั้นดีกว่า หลับ
หลับปุ๋ยเลย
หลับปุ๋ยเลย ดูทีวีดีกว่า
ดูทีวีเหมือนเดิม
เอา
เอาเด็กร้องอีกแล้ว
กัดจะดูทีวีซะหน่อยโถ
เด็กร้องอีกแล้ว
โอ้ไม่เป็นไร
โอ้เด็กๆไม่เป็นไรนะลูกโอ้
กินขนมปังดีกว่ากินแซนด์วิชดีกว่า โอเค
ยำ
ยำยำยำ
<laughs> ยำยำยำ
ยำยำยำช
ชีส
ีส
วางแปะ
แล้วก็มะเขือเทศ
เขือเทศ ต่อไปก็แฮมปะ
แฮม
แฮม ทันจริงมันต้องใส่แฮมก่อนแล้วค่อยเองนี่ไม่ใช่ไม่เป็นไร
ใส่ ชึบ หัวหอม ชึบแล้วก็
ขนมปัง
แล้วก็ปีส โอเค อุ้ย
อุ้ย ไม่ตกใจจริงอันนี้ตกใจจริง
ระเบิด อุ้ยฟีดมี
อุ้ย ฟีดมี
ยังหยิบขวดนมมา ชื้อออกไป อุ้ยติดอยู่ในเขาวงกต
โอเคต้องหาทางออก
เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ ทางนี้ลองไปทางนี้ดูแล้วก็เปิดประตู อุ้ย โอเคให้ขวดนมเด็ก จะว่าไปบ้านนี้มันแปลกๆนะเนี่ย โอเค เปลี่ยนแพมเพิร์สก่อน อุ้ย
โอ้ย นี่ตกใจ
โอ้ my god
โอ้ย น่ากลัว
หมายความว่ายังไงครับ คือเราต้องอ๋อไปเอาเอ้ยมีหนวดปลาหมึกด้วยเอ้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 ยโอ้ยตะบานถล่มครับ เราต้อง หายันเหรอ ยันอยู่ข้าง
ยันอยู่ไหนอ๋ออย่าหายันอ๋อ
ยัน เปิดประตูอุ้ยอุ้ยอุ้ยโห
เอ อ
มันมีดีด้วย ยืนก่อนโอเคยัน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 
เอา
ยันยันยันอยู่ดี
เอาหยิบ
โอเค
เอาไปโอ้
ไปแล้ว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 เร็ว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 ดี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 นี่แน่เรียบร้อย
ไป ทุกอย่างสงบสติ
อุ้ยดูดิ
ลง อุ้ยขอโทษขอโทษ
อุ้ย ดูขอโทษขอโทษ ดูดิ
น้องหลับปุ๋ยเลย
มีจุกปากเลย โอเค บ้านนี้มันแปลกๆนะเนี่ย อุ้ย
ปุ๋ย ขอโทษขอโทษ
What
What the Oh my god
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งปิด เออ อ้าว ทำไมเป็นเงี้ย
โอ้ทำไมเป็นไง
โอเค นอนไปนะ
ช่างมันเถอะ
ออกไม่ได้ หมายความว่ายังไง อ๋อ เราต้องเล่านิทานใช่ไหม
เล่านิทาน
นี่ไง
แต่แบบนี้ไม่กล้าเล่าแล้วอะ ดูดิสภาพ
เดี๋ยวดิ
มันกินไม่กล้าเล่า
มันหยิบยังไงอะ เราต้องทำอะไรเนี่ย
หยิบไม่ได้
เราต้องทำอะไร
เฝ้าน้องเหรอ
หยิบอะไรไม่ได้เลยอะ
เฝ้าน้องหรือเปล่า นั่งเฝ้าน้อง
ให้วางตุ๊กตา อ๋อ นี่ไง มาเร็วจะแกะ โอเค อ่านนิทาน เจ้าชายกับเจ้าแกะ
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside. The wind, it blew and blew. Oh no! The curtains flew open wide. The little prince was in his bed and couldn't get to sleep. So he called out for his mother, "Please go and find my sheep. I'm thirsty," said the prince. So the sheep fetched a drink. "I'm dirty," said the prince. So the sheep changed his clothes. I'm tired.
โอเคไปดีกว่าขี้เกียจอ่านแล้ว อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย
ตุ๊กตาลอยได้แล้วเอา
What นี่คือ
What เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
โอ
้ โอ้ อู
โอ้ย
้ เอาอีก ตอนนี้เอาอีก เราขึ้นมาจากลิฟต์ เราต้องไป ห้องไหน ห้องน้องเราอยู่ที่ห้อง10ใช่ไหมดูเหมือนว่าที่นี่อาจจะเป็นแบบโรงแรมก็ได้นะใช่ไหม
ใช่ โรงแรมร้างหรือเปล่า
ไม่รู้
แต่ตอนนี้น้องอยู่ไหนก่อน
ไม่รู้
ขึ้นไปดูข้างบนปะล่ะ
ไปก็ได้ ห้องน้องเรา อุ้ย
อุ้ย ตกใจ
ตามลูกศรไป นี่ไง
ตามลูกศร
นี่ไง เขาบอกให้ลงไป
ลง
ลองลง ลองไปตรง นี้ ไปแล้วไปแล้ว
19 กด
โอเค ขึ้นลิฟต์เอ้ยลงลิฟต์ดีกว่า โอเค
ลงลิฟต์